สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็เพจก็โดนแฮ็กไปนะครับ ก็เลยหยุดทำไปสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เขียน EA นะครับ เหมือนเดิมนะครับง่ายๆนะครับ ก็ฝากเพจด้วยแล้วกันนะครับ เขียน EA ไปเรื่อยนะครับ อันนี้ผมก็แอบไปสอบ2กองทุนมานะครับ ของ MLF แล้วก็TFT นะครับ ก็ได้พอร์ตนะครับ200,000เหรียญมาพอร์ตอย่างละแสนเหรียญนะครับ มานะครับ แล้วก็ฝากช่องนะครับ YouTube นะครับเขียน EA ด้วยตัวเองนะครับ โดยใช้โปรแกรม XXDima นะครับ อันนี้ก็จะเอามาแชร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นJK Basic Martingale นะครับ ธรรมดานะครับ ที่ไม่ธรรมดานะครับ พอดีเจอพี่คนหนึ่งนะครับ เขามา request นะครับหาคนเขียน EA นะครับ ต้องการระยะนะครับ2ทนนะครับ 20,000 จุดนะครับ แล้วก็ดอดาว 20% นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ เป็น EU นะครับ 5 ปีนะครับ จากทุน 10,000 นะครับ ก็ จบไปที่ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอดาวก็อยู่ 62% นะครับ 8,300 กว่านะครับ อันนี้คือ 5 ปีนี่คือไม่แตกนะครับ ไม่แตกเลยนะครับ Data 99.9% นะครับ Profit Factor อยู่ที่ 1.94 นะครับ ส่วนปีล่าสุดเนี่ย ปี 2022 เนี่ย ก็พบว่าทำกำไรไป 45% นะครับ ดาว 15.99 นะครับ ไม่ถึง 20% นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตรงตามเงื่อนไข นะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกก็ต้องมี Excel นะครับ ในการที่ทำ Martingale เนี่ย นะครับ ทุกคนนะครับก็ต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนนะครับ ว่า EA ตัวเองเนี่ย มันจะยอมแพ้ที่เท่าไหร่นะครับ กี่จุดนะครับ อันนี้ก็ตามเงื่อนไขเนาะ ผมก็ทำการ simulation ดูนะครับ ทุน 10,000 นะครับ ใส่หลอดไป 0.01 เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวคูณเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะให้ ได้ระยะ นะครับที่ต้องการนะครับ จากสูตรเนี่ยทุน 10,000 นะครับ ก็ต้องคูณ 1.3 นะครับ ก็พบว่าระยะที่ 500 นะครับ 500 จุดนะครับ จะทนได้ 20 ไม้ นะครับ 20 ไม้ ถึงจะ แตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาโครงสร้างเนี้ยไปเขียนเป็น EA นะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะมี lot start นะครับ martingale 1.3 ใช่ไหมครับ pip อันนี้หน่วยเป็น pip นะครับ แล้วก็ระยะปิด อันนี้เราต้องไป optimize เอานะครับ แล้วก็ ออเดอร์นะครับ ไม่เกิน 20 ออเดอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ EA ตัวนี้ก็ไม่มี เงื่อนไขการเข้านะครับ มาก็เปิดเลย เปิด buy เปิด sell นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไม้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปิด นะครับ ปิดแบบ pip ง่ายๆนะครับถ้าเทรดนะครับก็เช็คดูว่า ตรงตามที่ต้องการไหมก็ให้ปิด buy ปิด sell แยกกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนับหลอตนะครับ ระยะ นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ระบบ แต่ว่า key หัวใจก็คืออยู่ที่เราวางแผนตรงนี้ นะครับ มาดูหลักการทำงานนะครับ อันนี้ปีล่าสุดเนาะ การทำงานก็ไม่มีอะไร นะครับ เปิดมาก็จะเปิด buy เปิด sell นะครับ ปิด sell แก้ buy นะครับ ตามเงื่อนไข นะครับ แล้วปิดรวบนะครับ ปิดรวบ ทำไมไม่ใส่ trailing ทำไมไม่ใส่ hedging โน่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำแบบนี้ได้ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆแล้วก็กำไรดี นะครับตาม Data ที่เรา backtest นะครับ กราฟก็จะขึ้นที่สวยนะครับ กำไรไม่เยอะนะครับ ปีหนึ่งก็ 40% นะครับ 40-50% ดาว 20% นะครับ เหมาะที่จะทำฟาร์มจริงๆนะครับ เราไม่ต้องไปหวังเป็น 1,000% นะครับ เบื้องต้นนี่คือขอให้อยู่รอดก่อนนะครับ อันนี้จะเห็นว่า Data Backtest เนี่ย 5 ปีเนี่ย ดาวเนี่ยไม่เกินหมื่นเลยนะฮะ ดาวเนี่ย นะฮะ ปีที่แล้วนี่โหสวยเลย 20% กำไร 45% นะครับ ก็คงเป็นต้องเป็นบัญชีเซนนะครับ martingale นี่ยังไงก็ต้อง เป็นบัญชีเซนนะครับ ถ้าใครใช้ ทุน 1,000 หรือ 3,000 แล้วมาใช้ martingale เนี่ย ไม่รอดนะครับ ไม่รอด ไม่รอดจริง ผมเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ทุน 1,000 นะครับ ต่อให้คุณคูณ 1.3 เริ่ม 0.01 เนี่ย คุณระยะเท่าไหร่ 300 จุด ทนได้ 4,000 จุดเอง 5,000 จุดเอง นะครับ ซึ่งยิ่งเปิดทีๆเนี่ย มันยิ่งแบบทนได้น้อยครับ เติมสู้ไป 3,000 เนี่ยครับ 3,000 ก็ 6,000 จุด 8,000 จุด นะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เรานะครับ เราจะ MM ตังยังไงเนาะ นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องกับการคำนวณนะครับ หลักการคือเราก็ต้องคำนวณวางแผนก่อนนะครับ แล้วก็ มาทำการเขียน EA นะครับ เขียน EA เสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็มาทำการ Optimize นะครับ Optimize Backtest นะครับ อันนี้เป็น Data Control Point นะครับ มันก็จะ สูงนิดนึงนะครับ เกินความเป็นจริง นะครับ Control Point เนี่ยมันจะเร็ว แต่มันจะ Data มันจะหยาบนะครับ เรา Control Point เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมา Everything อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ค่า Spread เข้าไป นะครับ Variation นะครับ เพราะว่า Spread นี้คือจะแบบ วิ่งตลอดเวลานะครับ ไม่ได้คงที่นะครับ 10 11 15 อะไรเงี้ย ผมก็ตั้งไว้ 15 ถึง 25 นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ อยากไปใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทักมาหลังไมค์แล้วกัน นะครับ ผมก็คิดไม่แพง นะครับ เหมือนเดิม นะ เอาไปใช้ได้กำไรก็ ขอค่าน้ำค่าไฟ ค่ากาแฟนิดหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำทุกอาทิตย์นะครับ ทั้งแนวคิดแล้วก็วิธีการสอบกองทุนด้วย นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเลย วันนี้วันแรกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ